สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับเข้าสู่ต้นเดือนมิถุนายน Pride Month นะครับ LGBTQ ทุกท่านได้เฉลิมฉลองสิทธิความเท่าเทียมกันนะครับเรามาดูว่าคลิปนี้นะเป็นของชาววันศุกร์นะครับผมชาววันศุกร์ 2-8 มิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ดูซิว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะ สามารถถ้า ดวงของคนเกิดวันไหน สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกแหละเพราะมันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับผม ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้คิดไม่ตกเครียดกังวลใจเหนื่อยใจ ฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องทำไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำอ่ะ ในเรื่องบางงาน เพราะคุณต้องลุยงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างหนักหน่วงมากเช่นกัน มีแต่เรื่องงานนะ และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องกลัวสิ่งที่คุณทุ่มเทไป มันได้รับเขาเรียกว่าความยุติธรรม the justice แล้วคุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไป หรือทำร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมคิดเรื่องการเงินนะครับ ใจอยากหาเงินเยอะๆแต่คุณจะหาเงินได้นะ และที่สำคัญต้องมาลุ้น หายใจหืดขึ้นคอ สิ่งที่คุณรอคอยการสอบแข่งขัน สมัครงาน ช่วงชิง คิดว่าจะไม่ได้ละ คิดว่าจะถอดใจละ คิดว่าจะไม่ได้ตามเป้าหรือยอดหรืออะไรก็ตาม ได้อะไรแบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้นะ ขอแสดงความยินดีสำหรับเช้าวันศุกร์นะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับผมในสัปดาห์นี้